เบื้องหลังถ่าย promote จังหวัดขอนแก่นโดยอินฟลูเอนเซอร์ประเทศจีน
对，我们又找到了我们的美女，哈。
Fish orange.
Fish orange.
Yeah. พัพยาป๊อกป๊อก
帕帕亚宝宝。
ไร้เหนียว ไรไรไรสติ๊ก
来，呃，来鸟。OK。
Chicken chicken ย่าง
Chicken 样。
说泰就是烤鸡，那一定
อิ่มท้องที่ร้านแซ่บนัวครัวอีสานเรียบร้อยแล้วเรากำลังเดินทางไปที่อำเภอชนบทกำลังแปลงร่างค่ะทุกคนพี่เช้าล่ามแปลภาษาของเราค่ะเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันค่ะ
四好。อะไรอ่ะ谢谢，不客气，很好。
你你马上东北就最大，呃，咱们去访问。
เช็คอิน โรงแรมอวานีขอนแก่นโรงแรมที่หรูหรา
โรง
ธรรมชาติ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและความสะดวกสบายมากมายเลยค่ะรีวิวโรงแรมวันนี้อาหารชุดใหญ่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ว้าววันนี้เข้าที่อวานี่นะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านฮัลโหล
เอาละค่ะลุง สำหรับลูกค้าที่กำลังจะเดินทางมาพักที่โรงแรมอวานีนะคะ ทางโรงแรมมี welcome นวดไทยฟรีด้วยนะคะเช็คอินออร่าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทขอนแก่นบรรยากาศภายในร้านสวยงามตกแต่งได้หรูหรามากๆเลยค่ะโซนภายนอกธรรมชาติร่มรื่นสำหรับคนไหนจะมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บรรยาก ค่ะ ค่ะ
Kwangtung ขอแนะนำออร่าคาเฟ่รีสอร์ทขอนแก่นโซน
ค่ะทุก
indoor outdoor ตกแต่งได้สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ เครื่องดื่มอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับคนไหนที่อยากจะลองนะคะออร่าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทขอนแก่นค่ะอินฮารองเบอาหารเวียดนามขอนแก่นสุขภาพดีเริ่มต้นที่การกินเมนูน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะและมีเมนูที่แนะนำวันนี้ค่ะนั่นก็คือเฝอค่ะเป็นเส้นที่ทางร้านทำเองและปรุงน้ำซุปเองค่ะทุกคนเมนูที่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเส้นนุ่มน้ำซุปหอมขอแนะนำทุกคนมาร้านฮารองเบขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เช็ค เมน เป็นเม ขอค่ะ เช็คอิน
ไทยดรีมทัวร์สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเที่ยวจังหวัดขอนแก่นเราก็อยู่กับพี่วีน่านะคะเจ้าของบริษัทไทยดรีมทัวร์ขอนแก่นค่ะเรามาฟังสัมภาษณ์พี่วีน่าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ ค่ะ
ไทย Dream Tour นะคะทำทุกค้าแล้วก็หลักๆเลยค่ะ เรามีรถเช่าพอสมควรวัดนี่คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวอยากจะเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะก็อย่าลืมไทยดรีมทัวร์ค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะตก
แล้วก็
คะ
เย็นมาเราก็มาฝากท้องกันที่ร้านจวดคาเฟ่ขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะอาหารยังมาไม่ครบนะคะอาหารออกมาเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะอิ่มมากอร่อยด้วยอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเช็คอินกันที่ร้านใบบัวลาบก้อยค่ะทุกคนอีสานลาวๆบ้านเราเนี่ยนะคะทุกคนนำเสนอวันนี้นะคะทุกคนค่ะลาบก้อยซอยจุอ่อมเนื้อหมูย่างเนื้อแดดเดียวเนื้อย่างลวก
กิน อาหาร เมนูที่ คะ
How to สอนคนจีนกินลาบก้อยค่ะทุกคนค่ะโดยการใช้คนละภาษาแต่เราสามารถรู้และสื่อสารกันรู้เรื่องค่ะทุกคนค่ะโดยการใช้ภาษามือค่ะ
จิ้ม
<laughs> ทุกคนอร่อยมากเลยค่ะอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย